ก็เปิดคลิปด้วยตัวจัดทรงรูปแบบเสร็จแล้วนะครับ ก็สวยงามครับกับโรบิ้น NB411 ครับ ทีเด็ดครับเครื่องตัวนี้ ก็สวัสดีครับ พามาดูความบันเทิงครับ ตัวนี้เป็นหัวญี่ปุ่นนะครับ หัวหางนะครับ เครื่องต้นทางบอกไม่หมุนมานะครับ ผมมารื้อมา มีน็อตของยึดขาคอยไฟมันติดกับจานไฟมันขัดแข็งอยู่ครับ มันทำให้ไม่หมุนครับ ผมก็วัดดวงกัดฟันออกมาที่ไหนได้ครับ สวยกริบเลยครับ จุดนี้ล้างไป นี่ครับ บันเทิงกันเลยครับ เหมือนไม่ได้ใช้มันเลยครับ สวยมากนะครับจุดนี้ ก็ถูกใจใครก็สะกิดมาได้ครับ จัดให้ครับ ทั้งหัวหางแท้เดิมเลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ครับ ก็จัดเป็นแฮนด์ทรงแฮนด์ตัวโค้งนะครับ นี่ครับโรบิ้น เอ็น บี สี่ เครื่องตัวนี้สภาพเครื่องไม่ได้ใช้งานนะครับ เก็บงานให้ครับ เครื่องมันถูกทิ้งร้างไว้ครับ พอดีบังเอิญฟลุกได้มา จัดทรงเป็นถังเต็มใบนะครับ ฝาถังน้ำมันขาว มือเร่งเป็นของมัลติฟังก์ชันของมาเทนนะครับ นี่ครับชุดหาง สภาพสวยสมบูรณ์นะครับตัวนี้ เครื่องแน่นๆเลยครับ ตัวนี้กำลังอัดเครื่องถือว่าใหม่เป็นเครื่องใหม่ครับ คาบูสวยมากครับ คาบูใหม่เอี่ยมครับ แทบไม่เคยโดนน้ำมันเหมือนกันครับตัวนี้ ก็มาลองเครื่องกันดูครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง อัตราเร่งจะเป็นยังไง ก็ลองฟังดูครับ รอบเดินเบาก็นิ่งดีนะครับ อัตราเร่งของเครื่องครับปกติครับไม่ต่างจากเครื่องใหม่เลยครับ ก็ตัวชุดหางก็ลื่นสมบูรณ์ แต่เครื่องนี้บอกได้เลยครับว่ากำลังอัดแน่นๆครับ เป็นเครื่องใหม่เลยครับ ดึงสตาร์ทง่ายนะครับ สตาร์ทง่ายมาก เพราะเครื่องปรับเซตให้หมดทุกอย่าง เดี๋ยวลองมาดูรอบๆกันอีกที ชุดหางนี้ยังเป็นชุดหางเดิมนะครับ ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนจัดทรงชุดหางใหม่ แล้วก็สติกเกอร์หางติดให้ใหม่ เสียงเครื่องครับเดินเบาแบบนิ่มๆนิ่มๆกำลังเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยครับไม่ต่างจากเครื่องใหม่ โอเคครับยังไงฝากติดตามทางเพจด้วยครับผม